ตั้งงานในญาติโยมนำกันอยู่ ดอกนาโยมเอ้ยพากันอยู่ให้อายุยืน โยมเอ้ยอย่าได้ขาดอย่าได้แคลนถ้าเงินแสนเงินหมื่นทั้งลูกสาวลูกหนุ่มให้อยู่ชมอยู่เย็น อย่าได้ผลได้เพื่อนนับเดือนได้ปีให้อยู่สนุกสุขขีเจ็บป่วยอย่าได้เป็นป่วยอย่าได้เป็นโยมลุงโยมป้าแล้วก็อย่าได้บ้า อย่าได้เปิด อย่าพากันป่วยเล็บเจ็บไข้นะโยมเนอ สาธุอตตโยมก็ที่ต้องให้พระบอกนะนี้ อย่าพากันป่วยเล็บ เจ็บไข้ให้โยมกินข้าวได้หลายๆอย่าเจ็บคอตั้งหลังอย่าคดอย่าคดอย่างออย่าเจ็บแข้งอย่าเจ็บขา สาธุเนื้อขอให้โยมนี่พ้นทุกข์ มีแต่ความสุข สบายนา คำลงวันนี้ขอให้นำกันถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบ เน
โอ้ยอันนี้ไม่เห็นต้องบอกเลยนะ
ไม่รอแล้วพอเลยวันนี้เนาะ
เนี่ยอันนี้ไม่ต้องรอเลย ของชอบ คำนี้ก็ให้ยอมถูกรางวัลนะจะคนละใบเนื้อ ที่นี่อาจารย์บุญมาก็ค่อยยอมสุขขีมั่งมีไปเสมอทั้งลูกหญิงลูกชายสุขสบายทุกคนนาม ยอมจะนึกแนวไหนค่อยได้แนวนั้นแบบตะสิววิ่งซานอยู่ตามแถวแนวนา ยอมพี่ยอมน้องก็อย่ามองแต่แนวพระนะ แนวนี้ ค่อยยอมมีความสุขความทุกข์อย่าได้มีสุขเกษมเปรมปรีก็เงินพันเงินหมื่นคุณโยมเอ้ยทั้งยอมยา ยอมปู่ก็ให้อายุสียืนยืนถ้ามีเงินก็อย่าให้เขายืมเนื้อมันจะทวงเอายากเนื้อเย็น เย็น
จริงๆเนาะ ไอ้เงินก็เงินของเองนี่แต่
เงินของเองเท่ๆนะ
ยังไปให้เขาด่าอยู่ได้เนาะ
ไปมาเป็นมิตรเวลามายืม
เอ้ยพรตาดอกนี้พรย้ายที่นี่จะให้ ดอกนายมเอ้ ยพรโยม ที่มานั่งรำดอกเดินนั่งรมนี่ตลอดแม่ประนอมเจ้าภาพที่คอยรับพรอยู่ ขอให้โยมมีโชคอยากให้ตกต่ำได้บุญกุศลที่ทำไปติดน้ำตามดูมีลูกก็อย่าดื้อพอจะได้ตามเดือนะ ตามมาเด้อ เมื่อกี้นิยมไหนมาให้รางวัลคนละร้อย
เป็นยังไง
คำลงวันนี้ก็ให้รวยคนละล้าน
โอ้พอเสียงแล้วนี่
ให้มีบ้านคนละหลังอายุวันนั่งสุขังพลังให้รวยเรื่อยอย่าลาลอย
เข้าท่าเข้าท่า
โยมมีลูกคนไหนทั้งคนใหญ่ และคนน้อยให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายหมดทุกคน
มาอับมาเอ่ยมานนที่ยอมได้หมนดอกนาโยมเอ่ยมานา ฉันชื่ออาจารย์บุญมาที่ยอมหลายคนดอกได้มนมานี้ ช่วยกันจำเอาเนยญาติฉันอยู่วัดโนนมันแถวน้องแมวบ้านด่านดอกองมีขนนมีขนนมียอมพ่อยอมแม่อย่าให้มีโนนมัก นอนเหมยท่านอยู่วัดโนนมันอำเภอนั่นโนนสูงดูแต่รถรากสูงยังวิ่งบนถนนแซว คุณยอมประนอมเอ้ยอาจารย์บุญมาจะลาญาติกลับวัดโนนมันแล้วแต่จักเป็นไรยังไม่ได้ลาค่าน้ำมัน เลย
ราคาน้ำมันอีกนี้ เอ้ยไม่ลากายเอ้ยลากองที่นี่อาจารย์สำรอง ดอกนาโยมเอ้ ต้องลาก่อนลาคนแก่คนเฒ่าลาสาวแม่ลูกอ่อนวันนี้อาจารย์สำรองนี่ก็ต้องลาไกล จะหันคีลีรวนใครมาชวนเลเรื่องจะนั่งรถฟังเสียงจักกะจันดีไรเลวอาจารย์สำรองก็ไม่มองเลหาว เล เรอเสียงเลไรมันมาร้องร้องอยู่ลิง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 รถก็วิ่งไปลอยๆเสียงตะวันมันก็คอยคำลงไปเรื่อยๆคนโยมเอ้ยแสนเป็นห่วง คนโยมนั้นจะเทศไปนานกลัวโยมเหนื่อยบวชลูกคนไหนโทรใหม่บางเนอทุกๆโยม เนอ
โอ้สั่งเอาไว้